อันนี้เลย
เนี่ย
มา
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
โอ๊ย
ฉันจะบอกให้นะฉันน่ะลูกกำนันไม่เคยกลัวใครเว้ย
เป็นผู้หญิงเหรอ นึกอยากจะตบก็ตบ
ทำไม
คิดว่าเธอตบได้คนเดียวเหรอ ฉันไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอก แต่จมูกอันมีค่าของฉันน่ะ มันสามารถใช้งานได้บ่อยมากเลยนะ เอาเธอ อยากรู้มากเลย ว่าการตบของเธอเนี่ย กับจมูกของฉันน่ะ ดูซิคนด้านหน้าน่ะ เขาจะเชียร์ให้มือตบ หรือว่าจะให้หมูหอมหรือว่าจะให้ปากจูบ มาวัดกัน ระหว่างจมูก กับมือ ผู้ทมจะถือ ข้างใน ลองมาพนัน กันดูก็ได้ จะเชียร์ข้างไหน กันละนั่น แฟนคลับเอพี ใครเชียร์ระหว่างจมูก ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหม เฮ้ยบางนะบางอยู่นะ ใครเชียร์ให้จูบปรบมือหน่อยได้ไหม
ได้ ใครเชียร์ให้ตบขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
อันนี้ FC หนูไหมเนี่ย
อะไรนะใช้คำว่าอะไรนะ FC หนูไหม FC แพรวพราวก็เหมือน FC ซันแหละครับ
ใครเชียร์ให้จูบขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว เป็นไงเป็นไง
เป็นไงบอย
สุดยอด
จะเชียร์ข้างไหนกันละนั่น เดี๋ยวซันละจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
โอ้ยหลบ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 
เขาให้ทำมือก่อนอย่าเพิ่งไปมือไวแค้นอะไรวะเนี่ยเมียคาดแค้นอะไรวะ
แม่ขนตาเกือบหลุด
เดี๋ยวซันจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะ
ไม่
ตบ
โอเคทำท่าพอบทบาท เดี๋ยวซันจะจูบ
ระแวง อันแน่อันแน่อันแน่
อันนี้เขาให้ทำท่าไม่ได้จูบจริง
ก็ทำท่ายังไม่โดน
ดี
เดี๋ยวซันจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
จะจูบ
ตบ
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 จูบ
นี่ไปเถียงนอกสันไป
ตบ
รำคาญเหลือเกินอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวซันจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
ดังๆนะโบ๊ะไอ้โบ๊ะไอ้ฟันร่วงเลย
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
เอาเหอะแม่เก่งนานเลย จะจูบก็จูบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
แม่ ถ้าไปกูดูดปากไปแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยไปกูไม่ได้
จะจูบ
ให้
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบเสียให้หลบ
จวบ
ไม่ทัน
จวบเลยจวบเลย
ระนาดรัว
ลัว โอ้ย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 
รับรางวัล
จวบ
เอพี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่
เฮ้ยจูบครับจูบจูบ
ไอ้ต้า ไม่ต้องยื่นส้นตีนเข้าไปหาเขา ออกมาอย่าผายทำหน้ามันหน้าส้นตีนเลย
จูบแป๊บเดียวพระเอกปากซีดเชียว อันนั้นเกลือแร่สักหน่อยไหม
พยายามบอกคุณเตอร์ทาปากอะ
อ่ะ
เอาที่แบบไม่ติดแก้ม
ทำไมอ่ะ อ่าฮะ
อ่ะฮะ
บอกเอองั้นเอาไว้ไม่ใช้ของบัฟแพลดีกว่าใช้อันอื่นได้ติดแก้ม
อ่าฮะ
อ๋อทาผิดไปอันนี้ที่ของใคร
อะไร
ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ใช่ของนางเอกนะครับผม
ของใครครับ
ขออีกยี่ห้อหนึ่งเลยตั้งใจให้ติดแก้มไง
อ๋อ อ๋อ
ตั้งใจบอกครูเตอร์เอาไว้
ขนาดจูบไม่ติดแก้มเกือบถึงหูเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ก็เป็นแค่บทบาทแล้วจะไปจูบพร่ำเพรื่อก็ไม่ได้ต้องให้เกียรติเขาถูกไหมล่ะ
ลิปไม่ติดแก้มหรอกแต่ติดใจ
ต้องการอะไร
อะไรนะไม่เห็น อ๋อฝั่งนี้ไม่เห็นขอโทษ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 อุ้ยโทษด้วยทุกคนเขาซื้อบัตรมาดูนะมัน
แม่
อะไร
จะไม่คุ้มค่า
เห็น
เล่นลิเกต้องส่งบทบาทเห็นไหมครับเห็นปะ
ทางนู้นเลยครับทางนู้นหน่อยกระเถิบไปทางนู้นนะครับกระเถิบไปริมบ่อแม่น้ำหน่อยเร็ว
ไม่ใช่ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ
อย่าตกใจ
เขาซื้อบัตรมาดูแล้วเขาเสียตังค์เข้ามาแล้วอะ
นึกว่าลอยน้ำ
เนี่ยแล้วคนเนี่ยเขามาไกลทั้งนั้นเลย เราต้องสโลว์ใหม่อะสมมติคลิก YouTube อ่ะคลิกอึ๊บป่ะย้อนกลับมา
อะไร
จะจูบ
คุณต้องเล่นใช่ไหม
เอาเล่นนี่เล่นไงอ่ะจะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบเสียให้หลบ ไม่ทัน
จวบจวบจวบ
ถือไม้มาด้วย จูบน้อยไป
โอ้ป้าฮันแน่
เป็นสะใภ้ชัยนาทดีกว่า